Contact นะ Mr. A Mr. B มาแล้วนะครับ รูปภาพก็มาปกติเลยนะครับ นะฮะไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการ Backup และ Restore นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife นะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการนะครับ Backup และ Restore นะครับเครื่องมือถือนะครับ Huawei อุปกรณ์ต่างๆนะครับแท็บเล็ตนะครับโดยเราจะใช้ตัวของมันเองนะครับในการ Backup และ Restore นะครับโดยเราจะต้องมี external storage นะครับอย่างเช่น Flash Drive Thumb Drive นั่นเองนะครับเสียบเข้าไปหรืออาจจะเป็น ตัว Memory นะครับใส่เข้าไปนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างตัว Flash Drive นะครับซึ่งก็ทุกคนคงมีนะครับแต่เราต้องมีตัว OTG นะครับในการเชื่อมต่อนะครับถ้าเพื่อนๆเป็น Type C ก็ใช้ Type C เพื่อนๆจะเป็น Mini USB ก็ใช้ Mini USB นะครับ นะฮะจะได้เข้ากับโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ สำหรับวิธีการเป็นอย่างไรนะครับไปชมได้เลยครับ เอาละครับเรามาดูที่ตัวโทรศัพท์กันนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เสียบนะครับตัว Flash Drive หรือ Thumb Drive นั่นเองนะครับเสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับติดต่อกับ OTG นะครับโอเค เมื่อเรามาดูข้อมูลของเรานะครับอันนี้เป็นเครื่องตัวอย่างนะครับข้อมูลเราก็จะมีแอปเป็นบางตัวนะครับที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็จะมี พวก Contact ต่างๆนะครับ อันนี้ผมสร้างเอาไว้นะครับ Mr. A Mr. B นะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อเราต้องการเก็บข้อมูลมีรูปอีกนะฮะนี่ผมถ่าย เล่นๆไว้ นะครับจะมีรูปที่ผมถ่ายไว้นะครับ โอเคครับอันดับแรกเรามาที่ setting เลยครับ เราทำการ backup ก่อนนะครับ แล้วเรามาที่ system and update นะครับ แล้วก็มานี่เลยครับ backup and restore ครับผม กดเข้าไปนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับตัว Google อันนี้ มันโผล่มาเพราะว่าเราได้ทำการลง GMS แล้วปกติจะไม่มีนะครับก็จะเป็น Data Backup อย่างเดียวนะครับกดเข้าไปเลยครับ คราวนี้นะครับเราก็กดที่ External Storage นะครับ ต่อมานะครับ ก็กด USB Storage เพราะผมต่อ USB อยู่นะครับ กดได้เลยครับ กด Backup เลยครับ แล้วก็จะมีส่วนต่างๆนะครับที่เราสามารถ Backup ได้นะครับมันจะคำนวณนะฮะแล้วไปค้นมาว่ามีไหมในที่นี้นะครับก็จะมี Contact อยู่2ตัวนะครับ มี photo อยู่6รูปนะครับ มี Document อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็มี System Setting นะครับอันนี้ก็ ไม่ต้องเอาก็ได้ครับผมเพราะว่าเราเซตใหม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราคนที่มีเซตอะไรเยอะๆก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ ส่วนแอปนี้ก็เลือกได้นะครับว่าเราจะเก็บอะไรแต่ผมว่าลงใหม่ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไป backup มันนะครับ backup แต่สิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่าอย่างเช่นรูปภาพนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ต่อมานะครับก็กดเลย backup เลยครับ ใส่ password เลยครับผมสมมุตินะฮะ1 2 3 4 5 6 A นะครับ ประมาณนี้ เอา8ตัวนะครับ 6 7 8 A นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 A โอเคนะครับ กด next ครับ อันนี้ก็จะเป็น hint นะครับในการใบ้นะครับคำตอบ อะไรก็ได้ครับ เพราะเรารู้อยู่แล้ว 111 done ไปครับมันจะทำการ backup นะครับรอสักครู่นะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะไล่ไปเรื่อยนะครับ เมื่อครบแล้วก็คือเรียบร้อยนะครับผม มันก็จะมีไฟล์เก็บอยู่ในตัว external storage ของเราเองนะครับ พอเราทำการ restore มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาตัวไฟล์ backup วันไหนมีวันที่บอกนะครับ ก็มีรุ่นโทรศัพท์ให้เราเห็นนะครับ เดี๋ยวรอมัน backup สักครู่นะครับ จริงข้อมูลไม่เยอะนะครับ แต่รู้สึกว่า backup นานนิดหนึ่งนะครับ ต้องรอไปก่อน ตอนนี้ก็ 99 แล้วนะครับ เหลือนิดเดียวก็ผมก็จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ กด done เลยครับ ตอนนี้ก็จะมีไฟล์มาจากในตัว external เลยนะครับ ว่ามีการ backup วันที่เท่าไหร่ เวลาอะไรนะครับ นะฮะ เราสามารถที่ restore ได้นะครับ นี่จบขั้นตอนการ backup แล้วนะครับ เอาละครับคราวนี้เราลองมา restore เครื่องดูนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเคลียร์ข้อมูลแล้วนะครับ อย่าง Contact ตัวนี้ไม่มี Contact แล้วนะครับ รูปภาพก็ลบไปหมดแล้วนะครับทำการ restore ให้ดูนะครับ ขั้นตอนการ restore ก็ขั้นตอนเดียวกันนะครับ มาที่ setting เลยครับ นะครับ แล้วก็มาที่ System and Update นะครับ มาที่ Backup and Restore ครับผม กดไปที่ Data Backup นะครับ มาที่ External Storage เหมือนเดิมครับ USB Storage ครับ ก็จะมีไฟล์ Backup นะครับ วันที่ที่เราทำการ Backup เอาไว้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะดึงข้อมูลอะไรกลับมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมติ๊กอันนี้ออกดีกว่าดูเหมือนจะนานไป Backup แค่ 2 ส่วนนะครับ คือ Contact กับ Photo นะครับ ลองดูนะครับ Restore เลยครับ Password ก็ตามนะครับ จริงๆใส่ตรงนี้ให้เหมือนกันก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 A นะครับ โอเคครับ เมื่อใส่ถูกต้องก็จะ Restore แบบนี้นะครับ done เลยนะครับ กลับไปดูครับว่าข้อมูลกลับมาหรือเปล่านะครับ Contact นะ Mr. A Mr. B มาแล้วนะครับ รูปภาพก็มาปกติเลยนะครับนะฮะไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการ Backup และ Restore นะครับ ผ่านตัวแฟลชไดรฟ์นี่นะครับ เอาละครับเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวิธีการนะครับ Backup และ Restore นะครับ ตัวอุปกรณ์ Huawei มือถือต่างๆนะครับและแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับเราต้องใช้ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับในการ Backup นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ในนี้เลยนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลง GMS นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการ รีเซ็ตเครื่องนะครับ แต่ว่าต้องการเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับ เราก็สามารถเก็บข้อมูลได้หลายประเภทนะครับ ตามที่Huawei นั้นมีให้เรา backup นะครับ ก็ backup เก็บไว้แล้วก็สามารถ restore เข้าไปได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ